You were the shadow to my light.
ผมวันนี้ก็อยู่กับช่องวุ่นวายอีกแล้วนะครับผม โอเคนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนตัดต่อตามต้นคลิปเลยนะครับ ที่กำลังฮิตใน ติ๊กต๊อก นะครับ เรากดมาที่แอป CapCut เลยนะครับ กดโปรเจกต์ใหม่ กดคลิปที่เราจะไปตัดนะครับ กดไปเลยครับ กดปิดเสียงคลิปนะครับ รูปแบบเหมือนเดิม แนวตั้งเหมือนเดิม กดไปที่แนวตั้งเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ขยายมานะครับ ให้มันเห็นพี่ฟอร์ด อย่าเอียงดี แล้วก็ปรับให้มันเห็นพี่ฟอร์ดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ใส่เพลงนะครับ ที่แยกออกแล้วนะครับ กดเสียงเพลงที่เราต้องการเพิ่มมานะครับ แล้วก็กดไปตอนที่กำลังจะแบบ นี่นะครับ กดไป กดไปตรงนี้ลบ กดลบนะครับ กดดูนะครับว่าตรงจังหวะไหม นี่นะครับ ตรงพอดีเลย ไม่ต้องอะไรเลยอะ แต่ขยับมานิดนึง ไม่ได้ดิ หามันตอนที่ตึงอะครับ นี่ครับ เอาใหม่นะครับ หาจังหวะที่มันตรงกับตึงนะครับ ตอนที่พี่ฟอร์ดยกหัวขึ้นมาแล้วมันดังตึงนะครับ ก็ยังไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้อะ เอาตอนสักประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับ นี่นะครับ ตอนสักประมาณตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปหาตอนที่วูฟล่านะครับ นี่นะครับ ตอนที่วูฟล่าทำอย่างนี้นะครับ เรามาดูนะครับว่าตรงจังหวะไหมนะครับ เพื่อตรงครับ กดลบบทส่งท้ายนะครับ กดบันทึกไปเลยครับ ก็รอมันบันทึกเสร็จนะครับ โอเคครับผมพอมันบันทึกเสร็จแล้วนะครับ กดไปที่โปรเจกต์ใหม่ครับ กดคลิปที่เราบันทึกมานะครับ ปิดเสียงคลิปนะครับ แล้วก็หาช็อตที่เปลี่ยนชุดนะครับ นี่นะประมาณนี้นะครับ กดแบ่งแยกครับ กดลบข้างหน้าออกไปเลยนะครับ มันมีสีดำด้วย กดลบไปเลยครับ กดลบบทสุดท้ายครับ กดบันทึกนะครับ แค่นี้ก็รอแล้วนะครับ แล้วก็เข้าไปที่แอป Slow นะครับ แอป Slow นะครับ กดแอป กดอันที่เราจะ slow นะครับ กด next นะครับ กดปรับให้สุดเลยนะครับ ศูนย์จุดสิบ นะครับ กดแล้วรอครับ รอไปจนถึงหนึ่งร้อยแล้วก็ปิดดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม แล้วก็กดพอเราเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับ เราก็กดอันที่สองได้เลยนะครับ คลิปมันก็จะ แล้วเราก็กดไปลบอันเก่านะครับ แล้วก็กดเพิ่มอันที่เราไปสโลว์มานะครับ นี่ครับ แล้วก็ดูนะครับ
You were the shadow to my light.
smooth เกิ น
Did you feel us?
แล้วก็กดลบจุดส่วนที่ไม่จำเป็นออกนะครับ แล้วก็กดลบเพลงด้วยนะครับ โอเคนะครับ เราก็มา เพิ่ม แป๊บนึงครับ เสียงมันรบกวนเกินครับ เราก็กดเพิ่มมานะครับ เพิ่มมาพี่ฟอร์ดนะครับ พิมพ์ไปว่าฟอร์ดนะครับ คิดถึง สมัย หนุ่มๆจังนะครับ แล้วก็ขยายให้มันเต็มนะครับ ไม่ต้องเต็มนะถ้าเต็มแล้วเราก็เอาสีเหลืองนะครับ แล้วเราก็เอาหาคำว่า เฟดเลื่อนทาง เฟดเลื่อนทางขวานะครับ กดปรับให้สุดเลยนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็กดเพิ่มข้อความอีกนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า ฟอร์ด แล้วก็กดแบบจุดสองจุดตรงนั้นนะครับ แล้วก็ไปดูกัน นี่นะครับ แล้วเราก็กดตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กดแล้วก็กดตรง mark นะครับ ที่เรา mark ไว้ กดเอฟเฟกต์นะครับ กดเอฟเฟกต์นะครับ กดไปที่ย้อนยุคนะครับ นี่ครับ เอา ทำให้คมชัดนะครับ เลื่อนมาแล้วมันจะมีคำว่าทำให้คมชัดนะครับ แล้วเราก็ปรับให้สุดไปเลยนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์อีกนะครับ อ่าฟิล์มเก่านะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ผม โทนไม่ต้องใส่นะครับ เนี่ยก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ
You were the shadow to my light. Did you feel us?
โอเค ก็กดบันทึกไปเลยนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ